เนาะ ก็อยู่บริเวณเบิงแถวนี้แหละค่ะพี่น้องนี่นะ นี่แหละค่ะรอบของสระหนองคูนจ้ะพี่น้องจ้า นี่แหล่งหากินก็อยู่เขียวอึมครึมแม่พี่น้องจ้าเนาะจะบ่ใสคือหนองหลวงปานใดจ้ะพี่น้องเพราะว่าน้ำนี่เป็นน้ำขี้ดินทรายพี่น้อง น้ำขี้ดินทรายน้ำจะบ่ไหลเขียวอึมครึมแม่พี่น้องจ้าเนาะจะบ่ใสคือหนองหลวงปานใดจ้ะพี่น้องเพราะว่าน้ำนี่เป็นน้ำขี้ดินทรายพี่น้อง น้ำขี้ดินทรายน้ำจะบ่ไหลโอเคค่ะเอา <laughs> มาไม่เป็นไรคุบหนูคุบหนู พามาเบิงพามาส้มพี่น้องนี่ค่ะรอบเนาะ รอบนอกของสระหนองคูนจ้ะพี่น้องจ้า เนาะ แล้วก็มีอีกหนองนึงนะพี่น้องเนาะนี่ก็เป็นหนทางเนาะทางไปหน้า ก็ไปได้หลายหมองหลายทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ดีอย่างหนึ่ง นี่แหละค่ะพี่น้องเนาะ เย็นนี้พี่น้องแรงลอยกระทงก็อยู่นี่นะยายดวนพวกยายดวนก็มาลอยกระทงอยู่ นี่แหละค่ะพี่น้อง นะมันก็จะใกล้บ้านแน่ก็จะบ่ไกลพี่น้องก็จะบ่ไกล นี่รอบบ้านนี่ก็ติดหน้าเพิ่นนี่ ก็ติดหน้าเพิ่นนี่พี่น้องแรงลอยกระทงก็อยู่นี่นะยายดวนพวกยายดวนก็มาลอยกระทงอยู่ นี่แหละค่ะพี่น้อง นะมันก็จะใกล้บ้านแน่ก็จะบ่ไกลพี่น้องก็จะสาน้องคูนแหละค่ะพี่น้อง โดนเลยเด้อพี่น้องโดนเกิดพร้อม ประมาณเกิดพร้อม ยายดวนล่ะพี่น้องจ้าก็ ยายดวน ใหญ่ขึ้นย่างปฏิไปแล้วค่ะพี่น้อง ต้นไม้หลาย พุ่นน่ะเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้องเนาะยายดวนก็บ่ได้มาจักเทียเนาะ นี่ก็พาอีหลามาเล่นก็เลยเขียวอึมครึมแม่พี่น้องจ้าเนาะจะบ่ใสคือหนองหลวงปานใดจ้ะพี่น้องเพราะว่าน้ำนี่เป็นน้ำขี้ดินทรายพี่น้อง น้ำขี้ดินทรายน้ำจะบ่ไหลเป็น สูงนะพี่น้องมีบันไดลงนี่พี่น้องอยู่ฝั่งทางพูนนะยายดวนบ่อยากไปอ้อมไกลแต่บันไดอยู่นี่ก็มีอีกนึงแต่ มันรกมากพี่น้องจ้ายายดวนก็บ่กล้าบูเข้าไปเนาะ เห็นทางสียางนี่ แต่เป็นทางหินพี่น้องยังเป็นทางเก่าอยู่เนาะ ไปหันก็คือเป็นทาง สูงพี่น้องมีบันไดลงนี่พี่น้องอยู่ฝั่งทางพูนนะยายดวนบ่อยากไปอ้อมไกลแต่บันไดอยู่นี่ก็มีอีกนึงแต่ มันรกมากพี่น้องจ้ายายดวนก็บ่กล้าบูเข้าไปเนาะนี่พี่น้องแรงลอยกระทงก็อยู่นี่นะยายดวนพวกยายดวนก็มาลอยกระทงอยู่ นี่แหละค่ะพี่น้อง นะมันก็จะใกล้บ้านแน่ก็จะบ่ไกลพี่น้องก็จะ สูงพี่น้องมีบันไดลงนี่พี่น้องอยู่ฝั่งทางพูนนะยายดวนบ่อยากไปอ้อมไกลแต่บันไดอยู่นี่ก็มีอีกนึงแต่ มันรกมากพี่น้องจ้ายายดวนก็บ่กล้าบูเข้าไปเนาะ ตะเอะ ไปวิ่งไปเดี๋ยวแม่ไปนาหาไปนากัน ขอบคุณหลายๆค่ะพี่ดวนกับพามาเบิ่งเนาะนี่ซะ น้ำก็บ่ถึงกับใสพี่น้องมันก็เป็นน้ำสีแดงเนาะ ก็บ่เป็นสีแดงมันเป็นน้ำที่เป็นเหมือนสี บ่ไก่ นี่รอบบ้านนี่ก็ติดหน้าเพิ่นนี่ ก็ติดหน้าเพิ่นสวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายลำดวนทินฐานค่ะพี่น้อง พี่น้องจ๋ามื้อนี้ยายดวนสิพามาเลาะเบิ่งหนองคูนจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ก็นี่เส้นรอบของ สระเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่ ก็จะไปนี่ก็จะเป็น คือยายดวนย่างมาบางหันเนาะ ทางนี่คือก็จะบ่ใสปานใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องอู้สกว้างค่ะพี่น้องกว้าง นะ คนเพิ่นก็มาน้องจ้ะ ขอบคุณนะคะมักกะกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้อง พามาเบิงพามาส้มพี่น้องนี่ค่ะรอบเนาะ รอบนอกของสระหนองคูนจ้ะพี่น้องจ้ะ เนาะ แล้วก็มีอีกหนองนึงนะพี่น้องเนาะโอเคค่ะเอา <laughs> มาไม่เป็นไรคุบหนูคุบหนู สระหนองคูนแล้วค่ะพี่น้อง โดนเลยเด้อพี่น้องโดนเกิดพร้อม ประมาณเกิดพร้อม ยายดวนล่ะพี่น้องจ้ะก็ ยายดวน ใหญ่ขึ้นน้องจ้ะ ขอบคุณนะคะมักกะกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นหนทางเนาะทางไปหน้า ก็ไปได้หลายหม่องหลายทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ดีอย่างหนึ่ง นี่แหละค่ะพี่น้องเนาะ พี่น้องจ้ะ ขอบคุณนะคะมักกะกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้อง พามาเบิงพามาส้มพี่น้องนี่ค่ะรอบเนาะ รอบนอกของสระหนองคูนจ้ะพี่น้องจ้ะ เนาะ แล้วก็มีอีกหนองนึงนะพี่น้องเนาะนำสระหนองคูนเลยนี่เส้นทาง เห็นปะเส้นทางสิเนี่ยจ้า นำสระหนองคูนเลยนี่เส้นทาง เห็นปะเส้นทางสิเนี่ยจ้าโดนแล้วจ้ะพี่น้อง ย่ามเมื่ออันย่ามมาอัน มาลอยกระทงพวกยายดวนก็จะมักจะมาลอยกระทงนี่แหละค่ะพี่น้องนี่ มาลอยกระทงอยู่ เนาะหนองกระนวนค่ะพี่น้อง นั่นก็โดนคือกันพี่น้องโดนคือกัน โดนคือกันนี่ก็ได้ โดนแบบอัน คือสักก็จะบ่ใสปานใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องอู้สกว้างค่ะพี่น้องกว้าง นะ คนเพิ่นก็บ้านนี่ก็เป็นหนทางเนาะทางไปหน้า ก็ไปได้หลายหม่องหลายทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ดีอย่างหนึ่ง นี่แหละค่ะพี่น้องเนาะ นี่เนาะก็อยู่บริเวณเบิงแถวนี้แหละค่ะพี่น้องนี่นะ นี่แหละค่ะรอบของสระหนองคูนจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่เล็งหากินก็อยู่หากินแถวนี้ค่ะพี่น้องจ้ะเนาะแต่ว่ายายด่วนก็บ่ค่อยมาดอก เนาะหนองกระนวนค่ะพี่น้อง นั่นก็โดนคือกันพี่น้องโดนคือกัน โดนคือกันนี่ก็ได้ โดนแบบอัน คือน้องจ้ะ ขอบคุณนะคะมักกะกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้อง น้องจ้ะ ขอบคุณนะคะมักกะกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้อง สระหนองคูนแล้วค่ะพี่น้อง โดนเลยเด้อพี่น้องโดนเกิดพร้อม ประมาณเกิดพร้อมยายดวนล่ะพี่น้องจ้ะก็ ยายดวน ใหญ่ขึ้นนี่ก็เป็นหนทางเนาะทางไปหน้า ก็ไปได้หลายหม่องหลายทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ดีอย่างหนึ่ง นี่แหละค่ะพี่น้องเนาะ นี่ก็นี่เส้นรอบของ สาเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่ ก็จะไปนี่ก็จะเป็น คือยายดวนย่างมาบางหันเนาะ ทางนี่คือย่างไปสิไปแล้วค่ะพี่น้อง ต้นไม้หลาย พุ่นน่ะ เนาะ นี่แหละค่ะพี่น้องเนาะยายดวนก็บ่ได้มาจักเทียเนาะ นี่ก็พาอีหลามาเล่นก็เลยโดนแล้วจ้ะพี่น้อง ยามเมื่ออันยามมาอัน มาลอยกระทงพวกยายดวนก็จะมักจะมาลอยกระทงนี่แหละค่ะพี่น้องนี่ มาลอยกระทงอยู่นี่ก็เป็นหนทางเนาะทางไปหน้า ก็ไปได้หลายหลายหม่องหลายทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ดีอย่างหนึ่ง นี่แหละค่ะพี่น้องเนาะ อย่างอันคอนกรีต เนี่ย นี่เป็นทางหินพี่น้อง นะ เพราะว่าทางนี้เป็นเส้นใหญ่พุ่นเด้พี่น้อง ก็จะบ่ใสปานใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะพวกเห็นบ่ค่ะพี่น้องอู้สกว้างค่ะพี่น้องกว้าง นะ คนเพิ่นก็มาโดนแล้วจ้ะพี่น้อง ยามเมื่ออันยามมาอัน มาลอยกระทงพวกยายดวนก็จะมักจะมาลอยกระทงนี่แหละค่ะพี่น้องนี่ มาลอยกระทงอยู่ อำตะหนองคูนเลยนี่เส้นทาง เห็นปะเส้นทางสิเนี่ยจ้าเป็น สูงนะพี่น้องมีบันไดลงนี่พี่น้องอยู่ฝั่งทางพูนนะยายดวนบ่อยากไปอ้อมไกลแต่บันไดอยู่นี่ก็มีอีกนึงแต่ มันรกมากพี่น้องจ้ายายดวนก็บ่กล้าบูเข้าไปเนาะอันคอนกรีต เนี่ย นี่เป็นทางหินพี่น้อง นะ เพราะว่าทางนี้เป็นเส้นใหญ่พุ่นเด้พี่น้อง มายายดวนก็ได้ยินคำว่าหนองคูนแล้วนะพี่น้องนะก็จะเป็นสาเนาะแต่กี้ก็จะเป็นสาอำตะหนองคูนเลยนี่เส้นทาง เห็นปะเส้นทางสิเนี่ยจ้าอำตะหนองคูนเลยนี่เส้นทาง เห็นปะเส้นทางสิเนี่ยจ้าน้องจ้า ขอบคุณนะคะมักกะกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้อง นี่ ก็นี่เส้นรอบของ สาเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่ ก็จะไปนี่ก็จะเป็น คือยายดวนย่างมาบางหันเนาะ ทางนี่คือไปหน้า ไฟไปหน้าใครใครพูดนะต้นอะล่างพี่น้อง อะล่างเยอะแยะโอ้ยปันฝันมารับแม่ ปันฝันมารับแม่ตีลูกอีน้องจ้า ขอบคุณนะคะมักกะกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้อง หากินแถวนี้ค่ะพี่น้องจ้าเนาะแต่ว่ายายดวนก็บ่ค่อยมาดอก เนาะ ไปหน้า ไฟไปหน้าใครใครพูดนะต้นอะล่างพี่น้อง อะล่างเยอะแยะโอ้ยปันฝันมารับแม่ ปันฝันมารับแม่ตีลูกอีหากินแถวนี้ค่ะพี่น้องจ้าเนาะแต่ว่ายายดวนก็บ่ค่อยมาดอก เนาะ น้องจ้า ขอบคุณนะคะมักกะกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้อง สาหนองคูนแล้วค่ะพี่น้อง โดนเลยได้อค่ะพี่น้องโดนเกิดพร้อม ประมาณเกิดพร้อม ยายดวนล่ะพี่น้องจ้าก็ ยายดวน ใหญ่ขึ้นมาเป็นอ่าวแบบก็สิบ่ลึกปานใดพี่น้อง เนาะคนเกิดมาใหม่ใหญ่รุ่นเขาก็เอามาจกมาหยังมา ขุดขึ้นมันก็เลยโอเคค่ะเอา <laughs> มาไม่เป็นไรคุบหนูคุบหนู โอเคค่ะเอา มาไม่เป็นไรคุบหนูคุบหนู มาเนาะ ก็อยู่บริเวณเบิงแถวนี้แหละค่ะพี่น้องนี่นะ นี่แหละค่ะรอบของสระหนองคูนจ้ะพี่น้องจ้า นี่แหล่งหากินก็อยู่ก็จะบ่ใสปานใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะพวดเห็นบ่ค่ะพี่น้องอู้สกว้างค่ะพี่น้องกว้าง นะ โคลนเพิ่นก็มา พามาเบิงพามาส้มพี่น้องนี่ค่ะรอบนะ รอบนอกของสระหนองคูนจ้ะพี่น้องจ้า เนาะ แล้วก็มีอีกหนองหนึ่งนะพี่น้องเนาะนี่เขียวอึมครึมแม่พี่น้องจ้า